สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึงหน่วยที่ 4 แล้วนะคะ ในเรื่องของการจัดการฐานข้อมูลลูกค้าออนไลน์นะคะ การจัดการฐานข้อมูลลูกค้าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าพวกนี้จะทำให้เรารู้ถึง พวกสถิติอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เราเอาตรงนี้นะคะไปพัฒนาหรือวิจัยต่อไปในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายอะไรพวกนี้เนาะนะคะ นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูสาระการเรียนรู้กันนะคะ ว่าหน่วยนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ 1ก็คือความหมายนะคะ ความหมายของฐานข้อมูลลูกค้านะคะ ประโยชน์ นะคะ ของฐานข้อมูลลูกค้าออนไลน์ กลยุทธ์ แล้วก็หัวใจสำคัญนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้อาจจะแบบพูดเร็วๆนิดหนึ่งนะคะ นะคะ ความหมายของฐานข้อมูลของลูกค้านะคะ นะคะ นับว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ในการทำตลาดออนไลน์นะคะ ซึ่ง ในที่นี้อาจารย์ก็นะคะ เอาความหมายนะคะมาให้นะคะ ฐานข้อมูลลูกค้าหมายถึงการจัดเก็บนะคะ รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าแต่ละรายหรือว่าลูกค้าที่มุ่งหวังรายละเอียดให้เป็นปัจจุบันนะคะ เข้าถึงได้ สามารถที่จะเป็นลูกค้ารายใหม่ มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกค้าในอนาคตต่อไปได้นะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงนะคะ สมมุติแล้วกันนะคะว่าเฮ้ยฐานข้อมูลนะคะ สมมุติว่า มีลูกค้าเราเปิดบริษัทแล้วเรามีลูกค้าคนหนึ่งนะคะ สั่งของเรามานะคะ เราก็ต้องมีการเก็บข้อมูลนะคะ เก็บข้อมูลไว้นะคะ เผื่อครั้งต่อไปเขามา สั่งอีก เราจะได้รู้ว่า อ๋อ หนึ่ง อันเนี้ยเขาเป็นผู้หญิง เขาน่าจะสนใจสินค้าอื่นที่มากกว่าสินค้านี้ไหม หรือว่าอาจจะแบบว่า เฮ้ย เขาเคยสั่งไปทีกี่เท่าไหร่กี่ชิ้น แล้วถ้าครั้งต่อไปเขาจะสั่งมันจะควรจะกี่ชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นการเก็บ ข้อมูลไว้นะคะ เพื่อที่เราจะนำมาทำเขาเรียกว่าพัฒนาต่อไปได้นะคะ นะคะ เรามาดูประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของฐานข้อมูลลูกค้าออนไลน์นะคะ 1เลยนะคะ การระบุถึงลูกค้ากลุ่มที่กำไรได้มาก เราจะรู้ได้เลยนะคะว่าเฮ้ยกลุ่มเป้าหมายตรงเนี้ยนะคะ ว่ากลุ่มไหนที่นะคะทำให้เราได้เรามากกว่ากันอาจารย์ยกตัวอย่างถ้ามองไม่เห็นนะคะ สมมุติว่าเราอาจจะแบ่งกลุ่มนะคะ เป็นกลุ่ม3กลุ่มนะคะ กลุ่มเด็ก กลุ่มวัยคนทำงาน กลุ่มผู้สูงอายุ แล้วสามารถดูได้ว่าเฮ้ยใครมาซื้อมากกว่ากัน กลุ่มผู้หญิง กลุ่มผู้ชายนะคะ มาซื้อมากกว่ากัน แล้วเราอาจจะได้เจาะเป้าหมายต่อไปได้ นะคะ2ค่ะสามารถช่วยทำให้ธุรกิจติดต่อกับลูกค้าที่มีอยู่ได้นะคะ3ค่ะสามารถระบุแล้วคัดเลือกลูกค้าที่มุ่งหวังได้อย่างชัดเจนนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วว่าเฮ้ยกลุ่มเนี้ยมันมีมากกว่าสมมติว่า สินค้าของเราอ่ะขายกับผู้หญิงได้มากกว่าอย่างนี้นะคะเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเราควรที่จะเจาะผู้หญิง ให้ได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะประมาณนี้นะ4ค่ะช่วยกำหนดกลยุทธ์ที่จะเปลี่ยนลูกค้ามุ่งหวังนะคะให้กลายเป็นลูกค้าของเรานะคะ5กระตุ้นให้ลูกค้าเข้าร่วมกิจกรรมนะเราจะสังเกตได้มากมายเยอะมากมายเลยนะคะแม่ค้าออนไลน์ต่างๆที่เขามีแบบ เกมมีกิจกรรมให้เราเข้ามาร่วมสนุกพวกนี้แหละค่ะมันทำให้เรา ซึมซับลูกค้าจะซึมซับโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะอย่างอาจารย์ก็เป็นเหมือนกันนะคะคืออาจารย์ก็ชอบไปเปิดดูเรื่องของเสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะอาจารย์ก็เข้าไปดูทุกวันทุกวันทุกวันตอนแรกก็กะว่าจะดูเฉยๆนะคะเพราะว่ามันบางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเอาไปใส่ไปไหนนะคะเนาะแล้ว ก็กลายเป็นลูกค้าประจำไปเลยนะคะเนาะก็ตรงนี้ด้วยนะคะ6ค่ะ ใช้ช่วยในการพัฒนาการส่งเสริมการตลาดที่เหมาะสมนะคะ7นะคะใช้ระบุโอกาสใหม่ๆทางการตลาด8พัฒนากลยุทธ์ที่ดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ เนาะ พูดถึงประโยชน์ไปแล้วนะคะต่อไป นะคะกลยุทธ์ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะในที่นี้มีอาจารย์เอามาให้ถึง10กลยุทธ์นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างนะคะ กลยุทธ์แรกเลยค่ะนะคะเปลี่ยนงานแมนนวลให้เป็น automation หรือ automatic นะคะก็คือเปลี่ยนงานที่มันควรที่จะแบบว่าเฮ้ย เรา น่าจะเปลี่ยนได้ยกอย่างเช่นนะคะการทำบัญชีและรายจ่ายอะไรแบบนี้นะคะถามว่าสำคัญอยู่ไหมกับการที่เขียนอาจารย์ว่าก็สำคัญอยู่แต่บางอย่างนะคะมันก็ควรที่จะมีอะไรที่อัตโนมัติเข้ามาอย่างเช่นนะคะการทำการคลังนะคะจากที่เราจะต้องมานั่งนับทุกวันทุกวันทุกวันนะคะเฮ้ยวันนี้ขายไปกี่ชิ้นออกไปกี่ชิ้นนะคะถ้าเรามี เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะคะระบบอาจจะใช้ Excel เข้าไปทำง่ายๆนะคะที่แบบบริษัทไม่ได้ใหญ่โตหรือถ้าบริษัทใหญ่เยอะๆที่มีความยุ่งยากเขาอาจจะจ้างโปรแกรมเมอร์มาทำโปรแกรมนี้หรือเขาอาจจะไปซื้อโปรแกรมพวกนี้มาใช้ก็ได้นะคะก็แต่ถ้าเป็นแบบว่าถ้าเราเริ่มทำหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาอะไรที่มันเหนื่อย อะไรที่มันประหยัดเวลาเราก็น่าจะต้องทำนะคะเนาะ 2ค่ะกำหนดขอบเขตของข้อมูลที่สนใจนะคะคือเอาจริงๆนะเราควรที่จะ กำหนดขอบเขตให้ชัดเจนเลยนะคะและสิ่งสำคัญนะลูกค้าค่ะเขาไม่ต้องการอะไรความซับซ้อนนะถ้าเป็นอาจารย์นะถ้าให้อาจารย์มานั่งแบบทำนู่นทำนี่ซับซ้อนอะไรอาจารย์แบบมันหลายเงื่อนไขนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่น เราต้องการนะคะสมมุติแบบเฮ้ยเราต้องการยอดคนดูนะคะ100คนนะคะ100คนเนี้ย ต้องมี20คนนะคะ มาซื้อของเราไม่งั้นเราก็จะยังไม่หยุดนะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมที่ให้เขาทำหรือว่า ทำยังไงก็ได้ให้เขามาสนใจเข้ามานะคะบางทีถ้ามันยุ่งยากมากอาจารย์เองก็ไม่ค่อยอยากจะอันนี้เหมือนกันนะอย่างเช่นแบบว่าให้ไปแชร์10กลุ่มกลุ่มละ1แชร์นะแล้วมาแลก5บาท10บาทมาแลกค่าเขาเรียกว่า ลดราคา5บาท10บาทเนี่ยมันก็ดูถึงความคุ้มความอะไรด้วยลูกค้าเขาก็จะดูอะไรประมาณแบบนี้นะอ่ะ3ค่ะทุ่นแรงด้วยเครื่องมือหรือว่าคนนอก ไม่ใช่แฟนก็ทำแทนได้นะคะเกี่ยวกับงานพวกนี้นะคะก็อันไหนที่นะคะอันไหนที่เราใช้คนอื่นทำได้นะคะเราก็ควรที่ จะใช้ตรงนั้นหรือว่าเราอาจจะมีเครื่องมือเข้ามาช่วยก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เนาะ อาจารย์คิดว่าบางทีนะเราเองไม่ต้องทำอะไรเองทุกอย่างก็ได้นะคะเนาะบางทีที่เขามีแบบเฮ้ยมีแอดมินมีเขาเรียกว่ามีโปรแกรมเสริมเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าช่วยให้เราประหยัดเวลาประหยัด เขาเรียกประหยัดเวลาประหยัดอาจจะไม่ประหยัดเงินนะ <laughs> เพราะเราต้องใช้เงินในการจ้างแต่ว่ามันก็คุ้มนะกับการที่เฮ้ยเราเอาคนอื่นมาทำตรงนี้สมมุติว่างานแพ็คของเนี่ยนะคะ สมมุติว่ามีสัก200เจ้าแล้วก็ไอ้200ลูกค้าส่งมาเรามานั่งแพ็คของ200กล่องอะนะคะอุ๊ยมันใช้เวลาเยอะนะคะถ้าเอาจริงๆถ้าเรามานั่งแพ็คคนเดียวนะคะเราเอาเวลาตรงเนี้ยนะคะไปคิดโปรโมชั่นไปคิดวิธีการดีกว่านะคะแล้วเอาไอ้ตรงเนี้ยที่ง่ายๆเนี่ยเอาที่แบบแค่แพ็คแพ็คแพ็คแล้วก็อันเนี้ยก็คือ อาจจะจ้างคนอื่นหรือว่าจ้างลุงหรืออะไรแบบนี้มาช่วยช่างพี่ช่างน้องนะคะหรือว่าอาจจะเป็นจ้างคนงานเข้ามาดูแลนะคะหรือเรื่องของระบบตอบแชทอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีแอดมินเข้ามาหรืออาจจะใช้ระบบอัตโนมัติอะไรแบบนี้อะไรก็ได้ที่มันทุ่นแรงเรานะคะเพื่อที่เราจะเอาเวลาตรงเนี้ยไปคิดต่อยอดว่าเราจะทำยังไงให้การขายมันดีขึ้นเนาะ อ่ะต่อไป 4 user in the loop นะคะก็คือให้ผู้ใช้เนี่ยช่วยรวบรวมข้อมูลนะคะอาจจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการตอบคำถามการโหวตนะคะเราก็เหมือนเราอาจจะแบบสร้างกิจกรรมขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้เฮ้ยลูกค้าอยากจะเข้ามาเป็นส่วนร่วมแล้วเราสามารถไปเก็บข้อมูลตรงของเขาได้ โดยที่เฮ้ยเขาอะมาร่วมสนุกกับเรานะคะสมมุติว่าผลโหวตอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบ ให้มาโหวตว่าชุดไหน สีไหนดีกว่ากันอะไรแบบนี้นะคะ เราก็จะทำให้รู้แล้วว่าอ๋อคนส่วนใหญ่ชอบสีนี้นะอ๋อคนส่วนใหญ่อะอยากจะให้เป็นแบบนี้นะแบบนี้ค่ะประมาณแบบนี้เนาะก็เหมือนแบบ สร้างเกมเพื่อเก็บข้อมูลนะคะ เก็บฐานข้อมูลก็ได้นะคะ5ค่ะนะคะสร้างเครื่องมือมาช่วยนะคะอย่างเงี้ยอันนี้ก็โอเคนะถือว่า เทคโนโลยีทุกวันนี้เข้ามาไวนะอย่างที่ของอาจารย์ยกตัวอย่าง Google Form เข้ามานะคะในการช่วยเก็บข้อมูลอาจจะแบบว่า ถ้าเข้าไปกรอกในลิงก์นี้เรามีส่วนลดส่งค่าฟรีอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาเก็บข้อมูลนะคะได้นะอันนี้ก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย6ค่ะกับดักข้อมูลนะคะ ก็คือ ในความหมายของอาจารย์คำว่ากับดักข้อมูลเนี่ยก็หมายถึงเหมือนเราอะให้ลูกค้านะคะเราวางแผนเพื่อที่จะให้ลูกค้าค่ะเข้ามา ใช้เขาเรียกเข้ามาใช้บริการหรือเข้ามาดูเข้ามาอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็มันเป็นอย่างที่เราตั้งหวังไว้นะคะเหมือนแบบเฮ้ยเราดึงลูกค้ามาได้แล้วนะแสดงว่าเนี่ยเฮ้ยลูกค้ากำลังเข้าแก๊ปเราแล้ว <laughs> เรียกเข้าแก๊ปถูกไหมบ้านเรา รู้จักหรือเปล่าก็ประมาณแบบเข้าทางแล้วแหละนะคะแล้วเราจะทำไงต่อไปเฮ้ยดึงดูดลูกค้ายังไงต่อดีวะอะไรแบบนี้นะคะเหมือนแบบพยายามตะล่อมลูกค้านะคะเนาะก็อันนี้ก็ เป็นกลยุทธ์ที่6นะคะต่อไปค่ะ กลยุทธ์ที่7ค่ะนะคะชุดข้อมูลจากแหล่งสาธารณะนะคะอันนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้ไปเก็บกับลูกค้านะคะแต่เราอาจจะเอาข้อมูลที่มันมีอยู่สมมุติว่าในเรื่องของแหล่งข่าวนะคะคนไทยชอบกินนมวัว มากกว่านมแพะอะไรอย่างเงี้ยสมมุติประมาณแบบเนี้ยเราก็เอาตรงนั้นมาได้หรือว่าสถิติต่างๆที่เขาทำโผล่ขึ้นมาว่าคนไทยส่วนใหญ่อาจจะออกกำลังกาย น้อยคนไทยส่วนใหญ่สายตาสั้นอย่างเงี้ยเราก็เอาตรงเนี้ย มาทำเป็น เก็บข้อมูลไว้แล้วเราก็อาจจะเอาไปทำผลิตภัณฑ์หรือว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับสินค้าที่เราทำก็ได้นะคะเนาะตรงนี้ก็ในเรื่องของ เขาอาจจะแบบใช้คำว่าโผเนาะเราจะเคยได้ยินกันเนาะนะคะมหาวิทยาลัยนี้สร้าง อะไรอะสร้างโผขึ้นมาเพื่อสำรวจจากคน100คนแล้วพบว่าอะไรแบบนั้นน่ะเราก็อาจจะเอาตรงนั้นน่ะเข้ามาใช้ก็ได้นะคะ8ค่ะนะคะข้อมูลจากแหล่งอื่นๆที่ไม่ใช่ลูกค้านะคะก็หมายถึงอาจจะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงคู่แข่งก็ได้นะคะหรือเป็นจากโฆษณาจากข่าวก็ได้ในคู่แข่งอย่างเงี้ยแล้วเฮ้ยเรารู้เราจะเก็บข้อมูลได้ไงแล้วสมมติว่าเราขายของถูกต้องไหมคะเราขายของอะ อย่างสมมติเราขายเสื้อผ้าเนี่ยมันก็ต้องมีหลายคนที่แบบเขาจะขายเสื้อผ้าเหมือนเราเราจะขายกางเกงเขาก็ขายกางเกงเหมือนเรานะคะแต่บางทีอ่ะไม่เราก็ควรที่จะเข้าไปดูกลยุทธ์เฮ้ยเขาขายยังไงถึงเขาขายได้ดีแต่ไม่ได้ให้หมายถึงว่าไปแข่งกับเขาหรืออะไรนะเราอ่ะก็ควรที่จะเก็บข้อมูลอันไหนที่ดีๆอ่ะเราก็ควรที่จะเก็บแล้วก็มาสร้างเป็นเอกลักษณ์ของเราเพื่อให้ลูกค้าติดนะคะไม่ใช่ว่าเราไม่ลืมหูลืมตาไลฟ์สดแบบโอ๊ยฉันจะขายแบบนี้ใครจะทำไมใครทำยังไงฉันไม่สนใจฉันจะขายแบบนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้นะคะเราก็ต้องขยับตามวันเวลาหรือว่าตามที่โลกเขาเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ9ค่ะสร้างมิตรภาพกับหน่วยงานต่างๆนะคะก็อาจจะการมีการสร้างความร่วมมือหรือการให้ทุนการศึกษาการบริจาคอะไรพวกนี้ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าบริษัทค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขาจะชอบมีการทุนมีทุนการศึกษาให้เด็กนะคะอย่างที่เขาบอกนะคะเด็กคืออนาคตของชาตินะคะอันนี้อาจารย์ว่าเรื่องจริงนะคะเด็กทุกคนสามารถโตมา ในแบบที่เขาอยากจะเป็นได้นะคะเราจะทำยังไงให้ลูกหลานนะคะเราโตมาโดยที่มีประสิทธิภาพนะคะเนาะบางที บางทีอ่ะ คนใหญ่บางคนอ่ะก็ไปทำร้ายเขาเรียกว่า ทำลายบรรยากาศเด็กๆเนาะอันนั้นก็ช่างมันนะคะแต่นะคะพวกนี้ก็ถือว่า เขาเรียกว่ามี ยังไงอ่ะ ก็มีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากต้องพูดอย่างนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากนะคะอย่างเช่นแบบการให้ทุนการศึกษาเนี่ยอาจารย์โอเคเลยนะคือแบบว่าเด็กบางคนน่ะเอาจริงๆพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดที่แบบจะส่งลูกเรียนได้เราจะสังเกตได้ว่าแต่ละมหาลัยแต่ละที่แม้แต่ที่ของเราก็มีทุนการศึกษาตอนที่อยู่ปวช.พอปวส.คนที่เป็นเด็กเก่าเราก็จะมีทุน เขาเรียกทุนลด10ส่วนลดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระและยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะบางคนพ่อแม่บางคนอันนี้ต้องพูดตรงๆเนาะพ่อแม่บางคนหรือเราเองอะที่ทำงานอยู่อะเราจะรู้ว่าเฮ้ยกว่าจะได้เงินมานะคะมันแค่ไหนแล้ว การตรวจ ATK กับซื้อแมสมันเป็นอะไรที่เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันเราแล้วถูกต้องไหมคะเนาะสมมุติว่าเราได้วันละ300เนี่ยนะคะอาทิตย์หนึ่งคุณต้องตรวจ ATK แล้วคุณต้องซื้อแมสอะตกชิ้นละ2บาทประมาณนั้นนะคะวันหนึ่งคุณใช้เกี่ยวกับพวกเนี้ยเท่าไหร่ไหนจะค่ายังไม่รวมค่ากินของตัวเอง3มื้อไม่รวมค่าเดินทางไม่รวมค่าโทรศัพท์ค่าผ่อนค่าอะไรเวลาถ้าเฉลี่ยออกมานะคะถ้าใครที่มีลูก2คน3คน บางทีเขาอะพ่อแม่ก็อาจจะส่งไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยคราวเนี้ยทุนการศึกษาตรงเนี้ยมันก็มาช่วยจุนเจือได้นะคะเนาะ ต่อไปนะคะ10ค่ะยิ่งโฟกัสให้แคบยิ่งสร้างให้ใหญ่ได้นะคะก็คือให้เราเจาะลึกไปเลยว่าเฮ้ยเป้าหมายฉันก็คือฉันจะขายสมมุติฉันจะขายเสื้อครอปนะคะเรามาดูกันเลยว่าเสื้อครอปเหมาะกับเด็กประเภทไหนเป้าหมายคือใครแล้วสถิติที่เราเห็นเนี่ยเด็กชอบไหมอะไรไหมมันอนาคตมันจะอยู่ได้คือเราเจาะลึกเข้าไปเลยนะคะมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยอยู่ได้ยั่งยืนนะคะเราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ยธุรกิจบางธุรกิจทำไมมันล้มหายตายจากธุรกิจบางธุรกิจทำไมมันยังอยู่รอดได้ถึงทุกวันนี้นะคะธุรกิจไหนบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไป นะคะเมื่อมีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาแทน หนังสือพิมพ์ เริ่มหายไปแล้วนะขายหัวเราะของอาจารย์อาจารย์ก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะถ้าอาจารย์ไม่รู้ว่าในเซเว่นมีหรือเปล่านะคะมีหลายๆธุรกิจที่มันหายไปเพราะว่ามีพวกนี้เข้ามานะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำธุรกิจอะไรเราคิดดีๆนะคะเนาะการที่เราเดิน เขาเรียกว่าก้าวนำหน้าคู่แข่งหรือก้าวนำหน้าไปแค่1ก้าวก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะคะถ้ายังไงก็ดูดีๆนะคะแล้วอาจารย์ก็มั่นใจว่าเฮ้ยทุกวันนี้คนเราอ่ะจะมีอาชีพเดียว เขาบอกว่าคนเรามันทำอาชีพเดียวมันไม่พอแล้วนะคะเนาะบางคนเขาเฮ้ยทำงานอ่ะบางทีทำ 3-4 ที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อที่แบบว่าเขาจะได้มีเงินมาจุนเจือครอบครัวหรือว่าอาจจะแบบเก็บหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่ง อย่างที่บอกเงินนะคะ มันหาได้ง่ายไหมเอาจริงๆอ่ะ <laughs> สถานการณ์แบบนี้ก็หาไม่ได้ง่ายนะเอาจริงๆแต่ว่าเราก็มีหนทางมีวิธีการเหมือนกันนะคะก็อย่างที่บอกเนาะว่าเฮ้ยมันก็เป็นทางหนึ่งที่ คนหลายคนคนส่วนใหญ่แม้แต่เด็กนะคะเราเคยเห็นไหมอะใน Facebook อะที่เขาโพสต์มาแบบว่าเฮ้ยเด็กรุ่นเนี้ยเด็ก เรียนอยู่อะแต่มันเล่นหุ้นอะ เคยเห็นไหมซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เราอยู่ม.ต้นเนี่ยเราทำอะไรกันอยู่ เตะบอล โดดยางเอ้ยม.ต้นอาจารย์ยังโดดยางอยู่นะคะ <laughs> ตีแบดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวทุกวันเนี้ยเด็กอ่ะเขาจะซึมซับไปเองว่าเฮ้ยตรงนี้มันหาเงินได้ตรงนั้นก็หาเงินได้นะคะเนาะอ่ะ มันประมาณนี้นะคะเนาะ เกินเรื่องตลอด <laughs> ต่อไปค่ะนะคะหัวใจของการจัดเก็บข้อมูลนะคะประกอบไปด้วยอาจารย์ยกมา3หัวข้อหลักๆนะคะอันแรกเลยนะคะ giving free content นะคะกล่องกรอกข้อมูลอัตโนมัตินะคะแสดงก่อนเข้าเมื่อเข้าสู่ระบบนะคะเว็บไซต์เพจต่างๆโดยใช้การสะสมแต้มหรือว่าใช้เป็นส่วนลดอะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลที่ดีเหมือนกันนะคะเนาะ อ่ะ2ค่ะนะคะ giving promotion นะคะคูปองนะคะก็มีการ จัดโปรโมชั่นนะคะแจกคูปองลดแลกแจกแถมอย่างตอนนี้ที่เราเห็นนะคะKFC นะคะทุกวันอังคารนะคะไก่กี่ชิ้นนะจำไม่ได้ <laughs> นะคะก็เป็นโปรโมชั่น ไปนะคะเนาะอ่ะ ต่อไปค่ะอันที่3 giving free gift นะคะก็คือมีการมีของขวัญมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นสัมมนาคุณให้กับทางลูกค้านะคะอย่างเช่น ที่อาจารย์เคย ใช้ AIS เนาะ เอาใหม่อาจารย์เคยใช้ค่ายมือถือAIS นั่นแหละค่ะนะคะก็เดี๋ยวยกตัวอย่างคืออาจารย์เราใช้มานานแล้วนะคะแล้วก็มีการที่แบบเติม แต้มไป บ่อยๆอะไรแบบนี้หมายถึงไม่ได้เติมแต้มเติมเงินไปบ่อยๆแล้วมันได้แต้มนะคะพอถึงเวลาเราแลกอ่ะเราก็ได้ของเล็กๆน้อยๆมาให้อย่างเช่นร่มอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็จะเห็นส่วนใหญ่เราก็จะมีของสมนาให้เรา หลายที่นะคะก็คือถามว่าเฮ้ย ทำไมเราจะต้องมาซื้ออะไรแบบนี้เอ้ยขอโทษค่ะทำไมเราต้องแจกอะไรเงี้ยอาจารย์บอกได้เลยบางทีนะคะคนบางคนนะคะไม่ต้องใครอาจารย์อะเห็นแก่ของน่ารักน่ารักบางคนอะเขาสมมติแบบขนมเรา100นะคะแต่ว่าแถมกระปุก5บาทนะคะถ้าถูกใจ5บาทถ้าถูกใจกระปุก5บาทอาจารย์ก็ซื้อถ้าเป็นขนม100อ่ะอาจารย์ยอมฟัก100เพราะอาจารย์คิดว่าเฮ้ยมันกำไรแล้วขนม100บวกกระปุก5บาทเฮ้ย105บาทยังไงก็กำไรเราจ่ายแค่100เดียวคือบางคนเขาก็คิดแบบนี้จริงๆนะคะซึ่งอาจารย์ก็คิดว่าเป็นผู้หญิงก็จะอาจจะเป็นได้นะคะแต่ก็ไม่ได้ทุกคนนะคะอย่างอาจารย์เป็นคนที่ชอบของจุกๆจิกๆนะคะถ้าแบบ สวยหรือว่าลายแบบนี้มันไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยอาจารย์ก็ยอมลงทุนที่จะซื้อนะคะแล้วก็อาจารย์ก็มองว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะเนาะอ่ะ โอเค เป็นไงกันบ้างไวมากเลยนะคะก็จบหน่วยที่4แล้วนะคะก็ถ้ายังไงอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในบทที่5บทสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ